สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการ ตัดภาพพื้นหลังออก นะครับ แบบ สุดเทพอย่างง่ายๆนะครับไดถือว่าเป็นการไดคัท ขั้นเทพ นะครับ เช่น ภาพนี้ครับ ภาพถ่ายเราเป็นอย่างนี้ เราจะมาตัดภาพพื้นหลังออกให้เหลือแต่ตัวบุคคลนะครับ แล้วสามารถนำภาพไปใช้งาน แบบนี้ได้นะครับ หรือนำไปทำเป็นปกอย่างนี้ได้ นะครับ มาดูวิธีการง่ายๆกันว่าเราจะตัดภาพพื้นหลังกันยังไงนะครับ เริ่มต้นไปที่ Google Chrome เลยครับ แล้ว พิมพ์เข้าไปตรงเบราว์เซอร์ตรงนี้ว่า remove dot bg กด enter เลยครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เป็นเว็บสำหรับ ตัดภาพพื้นหลังนะครับ remove image background นะครับ อย่างง่ายเลย เราได้ถือว่า สุดเทพเหมือนกันนะครับ โดยเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม Upload Image Upload Image เนี่ยเราไปหาภาพนะครับ ที่เราต้องการตัดพื้นหลังมาเลย นะครับ เป็นเครื่องของผม ภาพนี้นะครับเมื่อกี้ ครับคลิกที่ตัวภาพนี้ดับเบิลคลิก ขึ้นมาเลย รอสักพักนะครับ มันก็จะอัปโหลดมา ต้นฉบับมาพร้อมกับตัดพื้นหลังออกให้เรียบร้อย เนี่ยครับ ตัวที่ remove background ออกแล้วจะเป็นแบบนี้ บางภาพก็จะ ตัดได้อย่างเนียนเลยแบบนี้เลยนะครับ บางภาพก็อาจจะมีส่วนที่เราต้องไป ลบเพิ่มเติม นิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าภาพนี้ก็นำไปใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเราได้แบบนี้แล้ว นอกจากจะบันทึกภาพแบบนี้ไปใช้งาน เรายังสามารถคลิกที่ปุ่ม Edit สามารถเลือก พื้นหลังใหม่ได้นะครับ ให้สวยงาม เช่น คลิกเลือกก็จะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับ จาก background เดิมทำเป็นเบลอร์ ก็จะมี หลายระดับ นะครับ หรือ เราจะใส่ photo background ไปข้างหลัง แล้วก็คลิก สังเกตนะครับ แต่ก่อนอื่นตรงนี้มันจะเบลอใช่ไหมครับพอเราเลือกตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือกตรงนี้เอาไว้ แล้วมาเลือกโฟโต้ตรงนี้ก็จะเป็นภาพพื้นหลังตามที่เขาโชว์ในตัวโปรแกรมเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้ง่ายๆ แล้วก็สวยงามตามที่เราต้องการ แบบนี้เลยนะครับ สมมติผมไม่ต้องการพื้นหลังนะครับ ผมไม่ต้องการพื้นหลัง ผมต้องการเอาเฉพาะตัวบุคคลเพื่อไปใส่ปกรายงานแบบนี้ หรือไปออกแบบงานต่างๆของเราแบบนี้นะครับ ผมก็คลิกกากบาทตรงนี้ เมื่อกี้เรา edit เราก็ไม่ edit นะครับ มันได้มาแบบนี้เราก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบ Preview Preview Image กับ Full Image นะครับ หรือคลิกดาวน์โหลดเลยก็ได้ พอคลิกดาวน์โหลดมันจะให้เราเซฟนะครับ โปรแกรมจะให้เราเซฟ เราต้องการเซฟไว้ที่ไหน ตั้งชื่อว่าอะไรนะครับเช่นผมตั้งชื่อว่า remove ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมเก็บไว้ใน ไดรฟ์ Picture ของผมเลยนะครับ ในโฟลเดอร์ Picture ตัวนี้ แล้วผมคลิกปุ่ม Save คลิกที่ปุ่ม Save ตัวนี้เลย ก็จะได้ไปแล้วภาพที่ไม่มี background แบบนี้สามารถนำไปใช้งานได้ ส่วนที่จะเข้าไป Edit เมื่อกี้ เราก็สามารถไปเลือก background แบบอื่นที่เราชื่นชอบนะครับ เราชอบแบบไหน ต้องการให้ตัวเองไปนั่งอยู่ในบรรยากาศชายทะเลนะครับ มี background พื้นหลังให้เลือกเยอะเลยครับ ท่านชอบแบบไหนคิดว่าสวยงามเราต้องการนะครับ เยอะมากครับยกตัวอย่างผมจะเอาตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ แบบนี้แล้วกันนะครับ ผมได้ตัวนี้เสร็จแล้ว ถ้าชอบตัวนี้ก็ดาวน์โหลดอีกได้เลยนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด Image ก็จะให้เซฟอีกนะครับ เราก็ตั้งชื่ออีก เช่นอันนี้มีพื้นหลังที่ผมเปลี่ยนใหม่ ผมก็พิมพ์ชื่อที่ต้องการเซฟ remove ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็คลิกปุ่ม Save นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูกันว่าเราเซฟไว้เมื่อกี้อยู่ที่ Picture นะครับ remove ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ภาพที่ได้ตัวนี้ก็จะไม่มี background สามารถนำไปใช้งานได้ อีกตัวหนึ่งที่เราเปลี่ยน background ใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ จากภาพต้นฉบับตัวนี้ เปลี่ยน background แล้วได้ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานง่ายๆ ถือว่าเป็นการไดคัทขั้นเทพเหมือนกันนะครับ ในการเอาพื้นหลังออกด้วย remove dot bg ครับผม ท่านทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วนำไปใช้งานนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ในการทำงานอยู่หลายงานนะครับ เหมือนที่ผมเปิดให้ดูตัวนี้ครับ เอามาทำเป็นปกตกแต่งงานต่างๆที่เราต้องการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเบสิกคอมพิวเตอร์กับ KrujohnOnline ครับผม สวัสดีครับ